หน่อย
อุ้ยลูกนี้ดูนมใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูอัดนะคะวันนี้เนี่ยมาไลฟ์ช่วงดึกนะคะพอดีอยู่กันกับน้องๆเนี่ยนะคะก็เลยมาไลฟ์เรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องที่เขาเรียกกันว่า ให้ความคิดเห็นกันและกันนะคะไม่ได้ชี้นำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของข้อห้ามในการแต่งบัญชีเนี่ยจริงๆมันมีหลายเรื่องมากแต่ว่าวันนี้หยิบยกมาประมาณ 3-4 เรื่องที่บางอย่างเจ้าของกิจการเองเนี่ยทราบดีว่าอันเนี้ยโอ้ creative accounting มากๆนะคือเจ้าของตั้งใจให้เป็นอย่างนี้แล้วแหละช่วยจับช่วยโยกช่วยย้ายหน่อยนะคะกับอีกอย่างหนึ่งคือแบบเอ้ยเจ้าของไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันคือการโยกตัวเลขแล้วทำให้เกิดรายการบัญชีแบบนี้หรอนะคะมันมาปรากฏแบบนี้ได้ยังไงบางทีเจ้าของกิจการมันอาจไม่ได้ทราบตรงนี้นะคะอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก่อนก็เลยมาเล่าเรียงให้นะคะให้เป็นเขาเรียกกันว่า <coughs> เรียกกันว่าอะไรดีนะ วิทยาทานให้เป็นวิทยาทานกันละกันนะคะเริ่มต้นแบบนี้ก่อนเลยนะคะว่า4การแต่งบัญชีที่เจอบ่อยอย่างที่บอกนะคะว่าให้เป็นวิทยาทานนะข้อแรกก่อนเลยเนี่ยตั้งแต่การเริ่มต้นบริษัทนะคะเหตุผลเนี่ยก็คือว่าเมื่อวันนี้เนี่ยมีการทำวิดีโอลงไปนะคะว่า สนับสนุนนะว่าไม่อยากให้มีการแต่งบัญชีตั้งแต่ตอนเริ่มบริษัทนะคะหลายคนก็ถามมาว่าเอ้ยมันคืออะไรยังไงนะคะประเด็นเลยก็คือว่า มันข้อแรกเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของทุนจดทะเบียน สมมุติว่าทุนจดทะเบียนล้านหนึ่งแต่เงินสดมีแค่10,000เดียวนะคะทำได้ไหมได้เงินสดมีแค่30,000ได้ไหมอ่ะได้นะคะเงินสดพร้อมสิ่งของเนี่ยรวมๆกันประมาณ 3-4 แสนแต่อยากมีทุนจดทะเบียนล้านหนึ่งได้ไหมได้นะคะเราก็ตอบได้หมดแหละเหตุผลตรงนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าทางกรมสรรพากรเองก็รู้ดีนะคะว่าอะไร ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้าไปจี้หรือตรวจมากๆเนี่ยการเริ่มต้นของผู้ประกอบการที่เป็น SME ของบริษัทห้างหุ้นส่วนที่เปิดแรกๆเนี่ยถ้าไปจี้ตรงนี้มากอ่ะเดี๋ยวมาทำอะไรคะเข้มงวดเกินไปพอมันเข้มงวดเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเปิด นิติบุคคลได้ยาก ทางกรมเองก็หลีตาข้างหนึ่งนะคะว่าเห็นอยู่ว่ามีการชำระหุ้นเป็นเงินสดพอปลายปีตอนปิดงบต้องเกลี่ยเงินสดออกก็ไปเป็นลูกหนี้กรรมการดังนั้นเนี่ยในเรื่องลักษณะของเราไม่อยากพูดคำว่าแต่งบัญชีเลยอะจะพูดคำว่าอะไรเดี๋ยวพี่ส้ม จัดสรร Creative เออพูดไปตานะคะอันแรกเนี่ยนะคะก็คือเป็นเรื่องของการปรากฏขึ้นมาของลูกหนี้กรรมการว่า ไม่ได้มีการยืมออกไปจริงๆหรอกไม่ได้มีแต่ว่าก็ไม่รู้จะไปยันขาบัญชีอันไหนแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านเนี่ยที่มีการถ่างทุนจดทะเบียนไปถึง5ล้านบาทแล้วไม่ได้วนเงินสดเข้ามาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นประเด็นว่าสุดท้ายเนี่ยปึบปับรับโชคมีลูกหนี้กรรมการ4ล้านกว่าบาทเข้าไปนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่โดยส่วนใหญ่เกิดขึ้นตอนเปิดบริษัท เขียนไหมคะถ้าไหนที่เข้ามาแล้วฝากพิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะเพื่อเป็นการทดสอบว่าสัญญาณเสียงชัดสักนิดนึงขวัญยังไม่เห็นคอมเมนต์ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว <coughs> โอเค โอเคเห็นแล้วสวัสดีนะคะทุกท่านที่ทักเข้ามานะคะ ดูต่อแล้วกันนะคะเมื่อกี้บอกไปข้อแรกนะคะว่าโอเคในเรื่องของการบัญชีที่มันปรากฏขึ้นมาด้วยไม่ใช่เกิดเหตุการณ์จริงๆนะก็ตั้งแต่การเปิดบริษัทไปเลย ต่อมาเนี่ยนะคะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะบอกว่าก็เห็นบ่อยนะคะเห็นบ่อยเนี่ยก็คือเป็นเราเรียกกันว่าอันเนี้ยโดยส่วนใหญ่ นะคะก็จะเกิดจากความเราเรียกกันว่า <coughs> ความตั้งใจกันแล้วกันนะคะความตั้งใจสิ่งนี้เนี่ยมันคือเรื่องนะคะของใช้คำว่าอะไรดี รายจ่ายทิปก็แล้วกัน ข้อที่1เนี่ยถ้าไหนที่ฟังอยู่เผื่อจะพิมพ์สรุปให้เพื่อนๆนะคะข้อที่1เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะก็ตอนที่มีการจดจัดตั้งบริษัทเรื่องของทุนจดทะเบียนนะคะข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่องของรายจ่ายทิปแบบไม่มีเอกสารรายจ่ายทิปแบบไม่มีเอกสารนะคะอันนี้ก็แปลกประหลาดมาอย่างนึงหลังๆเนี่ยเวลาเจอใบอนุโมทนาในการเจอใบ Facebook แล้วไม่นำส่ง36เนี่ยพวกเรานักบัญชีเนี่ยกลัวกันมากเลยคืออะไรคะพวกนี้มันตัดต่อ Photoshop ได้แบบเนียนมากๆอ่ะนึกออกไหมคะปวดหัวมากนะคะดังนั้นเนี่ยกรมสรรพากรเข้ามาแก้ไขโดยการที่รายจ่าย Facebook ต่างๆควรต้องมีภพ36เข้ามาในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะกับรายจ่ายกลุ่มนี้ แล้วก็มีการเริ่มนะคะนำร่องในการแก้ไขรายจ่ายกลุ่ม Photoshop เนี่ยนะคะรายจ่ายทิปเนี่ยที่เกิดจากอะไรคะ การบริจาคให้ผ่าน e-donation นึกออกไหมคะผ่าน e-donation เรื่องนี้ก็โอเคพอที่จะลดทอนในเรื่องของช่องทางตรงนี้ไปแล้วก็ในเรื่องของความเสี่ยงของทั้งนักบัญชีแล้วก็ผู้สอบไปนะคะตัวที่3นะคะก็คือจะเป็นรายจ่ายที่เป็นการไปซื้อบิลเข้ามา ซื้อบิลนี้น่าเป็นห่วงมากคือนอกเหนือจากเมื่อก่อนเราเกลี่ยตังกันจบเกลี่ยตังทีนึงจบนะคะเมื่อก่อนเนี่ยการซื้อบิลแล้วเอาภาษีซื้อมาเคลมตัดภาษีขายเพื่อที่จะได้นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มน้อยๆโดยการไปซื้อบิลมา เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่โทษทางแพ่งเกลี่ยตังจบนะคะหลบสรรพากรเท่าไหร่ก็จ่ายคืนไปปลอมเบี้ยปรับแต่ปัจจุบันมีโทษอาญา ถ้าถามว่ายังมีอยู่ไหมในปัจจุบันก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าใครยังทำอยู่สมมุติใครยังทำอยู่คุณอาจจะมีความเสี่ยง2จุดจุดที่1ก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ไปใช้นะคะจุดที่2เนี่ยก็คือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่มาบันทึกเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเป็นค่าใช้จ่ายทิปจากการไปซื้อบิลมาอีกแล้วนะคะดังนั้นในตัวที่3เนี่ยก็อยากให้ระวังโดยหลักอยากให้ละลดเลิก เรื่องของการซื้อบิลขายบิลอันนี้อยากให้ละลดแล้วเลิกเลยนะคะเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้แต่เอาตังเกลี่ยแล้วจบเพราะมันมีเรื่องของจำคุกเข้ามานะคะโทษก็เขียนเอาไว้สูงแหละนะคะบิลละ7ปี10บิลก็เจ็บ10ปีนะคะแต่ทำไมคะสูงสุดอยู่ที่ รู้สึกว่าสูงสุดที่10ปีหรือ20ปีตามโทษจะไปได้ล่ะนะคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าตัวที่3เนี่ยก็ เป็นความเสี่ยงที่นอกเหนือจากการเกลี่ยด้วยเงิน ก็จะมีความเสี่ยงและอาญาเข้ามานะคะต่อมานะคะเป็นตัวที่4ตัวที่4เนี่ยกรมสรรพากรจับตามองเลยค่ะ นะคะถ้าเกิดบริษัทท่านไหนอันนี้ฟังให้ดีเลยนะคะท่านที่เพิ่งเปิด แล้วไปเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัทให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามาในนามบริษัทเงินเข้ามาถาโถมเลยค่ะขายออนไลน์นู่นนี่นู่นนั่นเงินเข้ามาถาโถมตูมตามตูมตามเงินเข้ามาเนี่ยเป็นหลักหลายพันครั้งเลยในเดือนนั้น แต่ปรากฏว่าหลายพันครั้งเนี่ยเป็นเงินสมมุตินะคะ5ล้านสมมติ 5ล้านนะแต่ไปแจ้งสำนักงานบัญชีสำนักงานบัญชีเราไปจ้างเดือนละ 3,000 4,000 เราไปแจ้งเขาว่าเรามีรายได้แค่2ล้าน คุณฟังเข้าใจไหม เงินเข้า statement บริษัท 4-5 ล้านเลยเข้ามาเป็นไม่รู้กี่พันครั้งแต่แจ้งสำนักงานบัญชีว่ามีรายได้แค่2ล้าน สำนักงานบัญชีขอ statement ก็บอกยังไม่มีเวลาไปคัด ส่งใบเสร็จที่เป็นรายได้หรือ report รายได้ให้สำนักงานบัญชีว่าแค่2ล้าน สำนักงานบัญชีก็เห็นว่าโอเคจด VAT แล้วก็จะยื่น VAT ตามเอกสารที่ทางผู้ประกอบการส่งไป ดังนั้นเนี่ยกระบวนการนี้มันจะเจอช่องว่างทันทีขายจริงเงินเข้า statement จริงเยอะแยะ5ล้านต่อเดือนเลยนะ ยื่นงบแค่2ล้านยื่นภพ30นะคะยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มแค่2ล้านไล่3ล้านนะมันจะไปบันทึกเป็นอะไรคุณเข้าใจไหมว่านักบัญชีมันต้องยึดหลักๆเลยเนี่ยเราเรียกว่ากระทบแบงค์นะคะยึด statement เป็นหลัก ดังนั้นเมื่อ statement เนี่ยเงินเข้ามา5แต่ไปเปิดบิล2โอ้โหกุ้มใจเลย แล้ว3แล้วจะเอาไปวางที่ไหนเจ้าของรู้ไหมเนี่ยว่าภพ30ฝั่งรายได้เขาไม่ยื่นย้อนหลังกัน มันดูรู้ว่าเอ้ยทำไมทำผิดล่ะ ประเด็นเลยก็คือว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเงินเข้าบริษัทนักบัญชีต้องหาเหตุผลค่ะว่าเมื่อเงินเข้าบริษัทนั้นจะเป็นเหตุผลอะไรรายได้เหรอก็ต้องไปเปิดรายได้ย้อนหลังเหรอไม่ใช่แล้วเจ้าของก็งองแงว่าอยากยื่นรายได้เท่านี้ทั้งที่มี statement เข้ามาเยอะแยะ เปิดรายได้ก็ไม่ได้ ขายหุ้นก็ไม่ได้รับชำระหมดแล้ว ทำอะไรคะ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ไม่รู้จะเอาเงิน เขาเรียกว่ารายการผ่านตาเนี่ยไปเป็นอะไรมันก็จะกลายเป็นว่ายืมกรรมการมาแล้วกันเจ้าของบอกเอาก็ยืมเราไปแล้วกันถือว่าเจ้าของโอนไปให้ก็แล้วกันเวรกรรมอีกรวบยอดทั้งหมดเป็นพันครั้งมันบอกว่ายืมกรรมการมาเดบิตเงินฝากธนาคารเครดิต เป็นเจ้าหนี้กรรมการ ลักษณะธุรกิจอ่ะไม่ใช่ลักษณะธุรกิจที่มีการลงทุนหนักในช่วงแรกถ้าสมมติคุณก่อสร้างอาคารใช่ไหมคะ โรงงาน อพาร์ตเมนต์โรงแรมโกดังช่วงแรกเนี่ยเงินทุนไม่พอก็ยืมเจ้าของ เป็นลักษณะที่มันมีเขาเรียกความสมเหตุสมผลว่ายืมเจ้าของได้แล้วเงินก็เข้าไปเป็นก้อนใหญ่ตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจค้าขายเป็นธุรกิจบริการแล้วมีเจ้าหนี้กรรมการ เห็นแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหนี้กรรมการนะเขาเรียกว่า เราเรียกกันว่าเงินยืมกรรมการฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยเห็นแล้วสงสัยว่ามันจะไปยืมอะไรกันยืมตังมาซื้อของเคลียร์ยืมตังมาก่อสร้างเคลียร์ยืมมาก่อน สภาพคล่องมันแย่บริษัทก็เลยยืมของกรรมการเข้ามาเคลียร์แต่ถ้าเกิดเงินมันเข้ามาถี่ทีทีทีแล้วรวบตึงว่าเป็นเงินยืมกรรมการโอ้โหอันนี้มีความเสี่ยงมากดูแลพิจารณาสามารถจิ้มโป๊ะลงไปได้เลยว่าจริงๆเป็นรายได้แต่หลบไม่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มไม่รวมเป็นรายได้อยู่ในงบกำไรขาดทุนในการคำนวณภาษีเงินได้ปลายปี4รายการที่วันนี้ขวัญพูดไป ไม่ได้ชี้นำให้คุณทำแล้วบอกเลยว่าถ้าคุณทำ4ตัวนี้เนี่ยนะคะมันคือตัวที่1อ่ะละเว้นเอาไว้ใครๆก็มองรู้ว่ามันจำเป็นจนถึงขวัญทำคลิปเมื่อตอนกลางวันขึ้นมาว่าให้คุณจดทุนจดทะเบียนให้มันพอดีกับขนาดของธุรกิจ อันนั้นน่ะละเว้นได้ต้องหลีตามองคนละข้างแหละจริงๆตามกฎหมายนะ พี่ส้มเอาเล่มก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลได้เพียงไหน จริงๆตามกฎหมายเนี่ยนะคะกระทรวงพาณิชย์เขาก็เขียนเอาไว้นะว่าในการจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยสมมติทุนจดทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก1 ล้านนะคะแล้วเรายังมีตังค์ไม่พอการเรียกเก็บค่าหุ้นครั้งแรกนะคะในการจดจัดตั้งต่ำสุดคือ 25% เข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเราอย่างน้อยเรามีเงินสัก 25% ของทุนจดทะเบียนก่อนอาจจะเป็นสินค้าเข้ามาเป็นเงินสดเข้ามามันก็โอเค อีก 75% ตั้งเป็นลูกหนี้ค่าหุ้นเอาไว้ มันยังดูน่ารักกว่า ลูกหนี้กรรมการ ดังนั้นเนี่ยสี่เรื่องอย่างที่บอกไปวันนี้นะคะว่า เรื่องตั้งแต่เปิดบริษัท รายจ่ายทิป Photoshop รายจ่ายทิปจากการไปซื้อบิล แล้วก็หลบรายได้ เรียกเจ้าหนี้กรรมการนะคะ เรามองว่า เสี่ยงหมดเลย แล้วก็เป็นความ ตั้งแต่2 3 4มาเนี่ยเสี่ยงแบบเสี่ยงระดับนักบัญชีอยากจะถอนงานบริการเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงที่แบบโห ทำให้ อาจจะสะเทือนนักบัญชีด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ทำดีแล้วไม่ต้องทำถ้าคุณไปได้ยินใครบอกว่าใครๆเขาก็ทำกันขอให้คุณฟังคลิปนี้แล้วจำว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการหลบรายได้ยากมากบุคคลธรรมดาค้าขายออนไลน์หลบรายได้ก็ยาก หลายคนหันไปค้าขายออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Shopee Lazada แล้วไปรวบเงิน อยู่ในแพลตฟอร์มก่อนนานๆโอนเข้ามาทีมันก็ทอนใช่ไหมคะมันก็ทอนว่าไม่ต้องมาแบบเข้าทีหลายออเดอร์รวมๆมาเลยนะคะแล้ว 2-3 วันโอนเข้าบุคคลทีนึงเหลืออาทิตย์ทีนึงยังไงก็ไม่เกิน 3,000 ครั้ง400 ครั้งอ่ะก็ไม่เป็นไร ถูกไหมคะเพราะตอนนี้ Shopee Lazada ยังไม่ได้ส่งข้อมูลอะไรสรรพากรนะคะเคยมีคนบอกว่าถ้าสรรพากรอยากรู้นะคะใครขายดีเนี่ยนะยืนอยู่หน้าไปรษณีย์กับเคอรี่ก็รู้แหละถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยยังสรรพากรเองทีมตรวจทั้งประเทศมี 5,000 คน แค่คิวการตรวจปกติเนี่ยก็ตรวจกันแทบไม่ทันละ สิ่งสำคัญคือหลังมิถุนาเนี่ยนะคะที่ข้อมูลเงินเข้าบัญชีของปี 63 จะมาชนยอดกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้ 30 มิถุนา หลังมิถุนาเนี่ยนะคะคงมโหโรมมหรสพในการชนข้อมูลนะคะกวาดกันอีกระดับหนึ่งซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการระวังตัวนะคะต้องมีการระวังตัวนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกไปว่าการหลบภาษีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากขึ้นเยอะมาก บุคคลธรรมดานี่ยากมาก นะคะยังยากคือยากขึ้นเยอะ ส่วนบริษัทเนี่ย ตรวจเข้มขึ้นมาก ผู้สอบก็ตรวจเข้มขึ้นมาก สรรพากรก็ คำว่าเขาเรียกว่าตรวจแนะนำเนี่ยไม่ใช่เลยตรวจเข้มขึ้นมาก นะคะทำให้ถูกไว้มันเป็นอะไรที่ดีกับเราระยะยาวแต่ก็ให้บริษัทเนี่ยสามารถมีจุดยืนอยู่ก็คือยังมีกำไรยังขายสินค้าที่เขาเรียกกันว่าทำกำไรได้อยู่ไม่ว่าจะแบกรับภาระภาษีแค่ไหนเรายังมีพื้นที่กำไรได้นะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องแก้โจทย์ธุรกิจของตัวเองมากขึ้นมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ขวัญกระจายความเสี่ยงทำอยู่หลายธุรกิจอยู่นะคะธุรกิจนี้ซบธุรกิจอันนึงยังเดินหน้าธุรกิจนี้สั่งปิดอีกอันนึงยังเก็บเป็นรายเดือนอีกอันนึงเก็บเป็นรายปีอ่ะมันก็มีการกระจายความเสี่ยงกันไปซึ่งเรื่องนี้เข้าใจดีนะคะวันนี้ที่มาบอกเนี่ย ถือว่ามาแบ่งปันความรู้ความเข้าใจอยากให้คุณ reset ข้อมูลทั้งใหม่แล้วเดินหน้าใน 2564 นี้นะคะอย่างเป็นระบบอย่างเป็นระเบียบนะคะ ท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายพี่ส้มเอาเอกสารการจัดการค่าใช้จ่ายพี่หน่อย ครูอาจมี เรื่องจะบอกก็คือ เขาเรียกว่าปัญหาค่าใช้จ่ายเนี่ยปัจจุบันกรมสรรพากรยอมรับมากขึ้นแล้วจริงๆนะคะในการที่ไม่มีบิลก็เบิกได้ในการที่ เป็นบิลเงินสดก็ใช้ได้หลักการมันไม่ได้ยากนะคะเชื่อมโยงไปว่าจ่ายเพื่อกิจการจริงๆอย่างที่บอกว่า เรามีรายจ่ายเยอะแยะเลยแต่สำนักงานบัญชีไม่บันทึกให้ไม่จริง สำนักงานบัญชีอยากบันทึกให้หมด ขอเล่ามาหน่อยช่วยเล่ามาหน่อยว่านี่ค่าอะไรบางทีนะ สำนักงานบัญชีก็ส่งมาแต่ใบเสร็จโอ้โหต้องมาตั้งวิเคราะห์เองว่านี่อะไรอ่ะอันนี้คือซื้อมาขายหรือซื้อมา ก่อสร้างอันเนี้ยซื้อมาทำอะไรต้องมานั่งชี้แจงแต่ถ้าคุณเขียนใบแปะหน้า payment voucher อธิบายและสื่อสารกับสำนักงานบัญชีมันก็จะจบ บิลเงินสดเบิกได้บิลทุกอย่างเบิกได้ขออย่างเดียวว่าให้มันเกี่ยวข้องกับบริษัท มีคนถามก็มาอีกใช่ไหมพี่ส้มล่าสุดอะ อะไรนะ ซื้ออะไรให้เจ้าของใส่แพงๆนะอ๋อ ธุรกิจ อินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมคะแล้วจะต้องแบบซื้อแบรนด์เนมนะคะซื้อแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมใส่เพื่อไปไลฟ์ไปนั่นไปนู่นไปนี่นะคะเช่นบอกว่าเราอยากได้สปอนเซอร์ของเจ้านี้มากเลยครั้งที่หนึ่งเราไปซื้อเขามาใส่ก่อนเป็นมิตรกันคุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวก็ได้งานโอ้แล้วตอนที่เราซื้อมาใส่อะเสื้อผ้าแบรนด์เนี้ยเบิกได้ไหม ธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจกึ่งดารานะคะเราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เราใช้บุคคลเป็นบุคคลสาธารณะดังนั้นตัวบุคคลเหมือนเครื่องจักร สิ่งที่ใส่เกี่ยวข้องกับคนไหม เขียนลงไปในนโยบายพอเราเขียนลงไปในนโยบายมันสามารถเบิกได้แต่ถ้ากลับกันเราเป็นโรงงาน จะมาซื้อแบบเสื้อผ้าแบรนด์เนมมากๆให้เจ้าของเนี่ย มันพิจารณาต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงว่ากำไรใช่ไหมล่ะ บริษัทเนี่ยกำไรใช่ไหม ถ้าบริษัทกำไร พอมีลุ้นขอไปดูนโยบายสิทธิประโยชน์ของกรรมการหน่อยให้อะไรบ้าง แล้วท้ายที่สุดอ่ะถ้าโดนสรรพากรเข้มงวดมากๆอ่ะ อะไรก็ตามที่เราซื้อให้ตัวกรรมการใช้ส่วนตัวบริษัทมีกำไรนี่ใช่ไหมบริษัทมีกำไรก่อนนะสมมติเป็นโรงงานเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับดาราเลยนะบริษัทมีกำไรอ่ะต้องมีกำไรก่อนนะ แล้วอยู่ในนโยบายผลประโยชน์ให้กับกรรมการนี่นโยบายผลประโยชน์กรรมการพี่ส้มดูนโยบายกรรมการให้หน่อย นโยบายผลประโยชน์กรรมการเนี่ยถ้ามี เขียนนโยบายแล้วนะจะอีกเล่มหนึ่งอะค่ะ <coughs> แล้วก็พอมีเสร็จถ้าคุณเจอผู้สอบแข็งๆนะมันจะเจออย่างนี้คือผลักรายจ่ายที่แม้กระทั่งซื้อทั้งหมดบนนโยบายให้กรรมการเนี่ยผลักรายจ่ายตรงนั้นกลับไปเป็นรายได้กรรมการกรรมการนำไปเสียภาษีบุคคลก็มีแต่ถ้าเกิดเจอสรรพากรมันก็เรียกว่าไม่เจอสรรพากรตรวจสายแข็งและผู้สอบก็ไม่ใช่สายแข็งใจดีคุยกันได้ ก็ไม่ค่อยเจอนะคะก็สบายไปปีนั้นๆนึกออกไหมคะหลายอย่างอย่างที่บอกไปว่าทำเถอะค่ะอะไรที่มันทำมันถูกต้องนะคะมันจะมีประโยชน์มากๆนะคะเมื่อกี้ ตามกับพี่ส้มมาก็คือมันจะเป็นกลุ่มของรายจ่ายซึ่ง ท้ายที่สุดดีละกันนะคะประชาสัมพันธ์หน่อยก็คือไอ้ที่พูดไปในเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมีตัวอย่างการจัดแฟ้มเอกสารการเขียนทั้งหมดให้นะคะหลายท่านได้ไปอยู่แล้วเพราะเราส่งไปเป็นพันชุดแหละนะคะแล้วก็ผลตอบแทนกรรมการฝากเอาไว้ด้วยเพราะว่าราคานี้นะคะยันอยู่ที่ถึงสิ้นเดือน30ก็คือเซตหนึ่งมีวิดีโอมีตัวอย่างมีทั้งหมดมันไม่ใช่แค่หนังสือนะคะเซตละ 12,000 เดี๋ยวคุณลองทักเข้าไปดูนะคะว่ามีสารบัญยังไงบ้าง การจัดการค่าใช้จ่ายผลตอบแทนกรรมการคือได้2เล่มเนี้ยสมมติจบไปอยู่ที่ 24,000 2เล่มใช่ไหมคะถ้ามันสามารถที่จะประหยัดภาษีให้คุณได้เนี่ยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะหลายคนที่ได้ไปน่าจะประมาณเป็นพันเซตแล้วนะพี่ฝนเนาะ ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ย ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าขอแค่ทำตามแล้วเอานโยบายเราไปเป็นนโยบายของคุณไปแก้เป็น Word เป็น Excel ของคุณใส่หัวบริษัทคุณไปปรับตัวเลขได้เลย ถ้าคุณทำค่าใช้จ่ายใส่เข้าไปปีหนึ่งอะนะสัก 200,000 ประหยัดภาษี 20% 40,000 เกินค่าแฟ้มแหละนะคะแฟ้มราคานี้ 12,000 ยันจนถึงวันที่30อยากให้คุณได้ไปในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปแล้วคุณยังจ่ายได้แบบสบายๆตัดบัตรเครดิตได้นะคะไม่มีปัญหา ลงทุนใน นะคะอยากจะบอกว่าเรื่อง Bitcoin เรื่องคริปโตเคอเรนซีเดี๋ยวจะมีอยู่คลิปหนึ่งก็จะจัดให้แบบยาวๆเลยคุณพี่คะดิฉันช้อนมาจนช้อนจะหักนะคะเมื่อคืนช้อนไม่ทันนะคะ 29,000 นะคะดอลลาร์เนี่ยนะคะโอ้โหบิตคอยน์ตอนนั้นช้อนไม่ทันจริงๆไปช้อนทันล็อตใหญ่ตอน 31,000 นะคะเรื่องนี้เดี๋ยวให้ก่อนลองศึกษาสักนิดนึงนะคะมีกำไรมีช่องทางอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของบิตคอยน์กันแล้วกันนะคะในเรื่องของคริปโตต่างๆสำหรับวันนี้นะคะเท่านี้ก่อนดีกว่าหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะอย่าลืมทักเข้าไปดูสารบัญของแฟ้มทั้งสองแฟ้มได้เลยค่ะ